ผม Nitipon ผิวเหมาะบัญชีรายชื่อสิ่งแวดล้อมและสิทธิสัตว์พรรคก้าวไกลครับ ผมกำลังใช้ Google Maps อยู่นะครับท่านประธานกำลังหาเส้นทางในการทำงบประมาณนะครับการท่องเที่ยวให้กับทางท่านกรรมาธิการได้เห็นนะครับจะได้ไม่หลงทางนะครับท่านประธานจะลองดูว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่า ดูจากเอกสารงบประมาณแล้วครับท่านประธาน เอ่อเหมือนว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะเดินไม่ถูกทางครับท่านประธานไม่แน่ใจว่าทาง ทางกรรมาธิการจะจะได้ทราบข้อมูลด้านนี้หรือเปล่านะครับ ไม่เจอครับ ไม่เป็นไรครับท่านประธาน ท่านกรรมาธิการอาจจะไม่ทราบว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานี้เดินมาหลงทิศหลงทางในการทำงบประมาณเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมในมาตราสิบเอ็ดผมเสนอให้ ปรับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยเหตุผลว่า ผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รู้จัก การท่องเที่ยวหรือไม่ เราเอารูปแบบการท่องเที่ยวทั้งหมดมาวางกองบนโต๊ะใบนี้ครับท่านประธาน เราจะสามารถแบ่งการท่องเที่ยว ได้อยู่แค่สองประเภทครับท่านประธาน แบบแรกก็คือการท่องเที่ยวเพื่อหาความสุขให้กับตัวเอง แบบที่สองคือการท่องเที่ยวแบบแบ่งปันท่านกรรมาธิการคิดว่ากระทรวงการท่องเที่ยว รู้จัก การท่องเที่ยวหรือไม่ คำถามที่ชวนให้ฉุกคิดครับ แล้วนักท่องเที่ยวสองประเภทนี้ จะเป็นคน มาจากกลุ่มไหนกันบ้างครับ ในวันที่ประเทศไม่มีรัฐสวัสดิการที่ดี ในวันที่ประเทศไม่มีระบบการศึกษาที่ดีพอ ในวันที่ประเทศไม่มีระบบสาธารณสุขที่ทั่วถึง ในวันที่ประเทศ คนในประเทศหาเช้า แล้วไม่พอจะกินค่ำ ในวันที่คนต้องปากกัดตีนถีบอย่างเต็มที่ครับ แต่มีโอกาสเพียงแค่ปลายเล็บของคนรวย ผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทย เป็นอย่างที่ผมพูดไปหรือเปล่า ผมภาวนาว่าไม่ใช่ครับ ถ้าคนในประเทศนั้นเป็นอย่างที่ผมพูด ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เขาจะหาได้จากการออกไปเที่ยวด้วยเงินที่เขาพยายามเก็บหอมรอมริบมาครับ ก็คือการเพื่อซื้อหาความสุขให้กับตัวเอง ก็หนีไม่พ้นการท่องเที่ยวในแบบที่หนึ่งคือเพื่อเป็นการตักตวงเอาความสุขให้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้กินอาหารดีๆ เพื่อให้ตัวเองได้นอนพักในห้องแอร์เย็นๆ เพื่อให้ตัวเองได้อยู่บรรยากาศที่ล้อมรอบไปด้วยมุมถ่ายรูปสวยๆเพื่อที่ได้ถ่ายแล้วเอามาอวดให้กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้อิจฉาได้เห็นว่าเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันมา แล้วพอมีโควิด สิบเก้า การท่องเที่ยวในรูปแบบที่หนึ่งครับ มีสภาพเป็นอย่างไรครับท่านประธาน สุดท้ายคนที่ต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือลูกจ้างที่ต้องถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรม ก็คือลูกจ้างที่ถูกบังคับให้เซ็นใบลาออก แล้วกิจการขนาดเล็กล่ะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ตายสนิท ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะนำเสนอการท่องเที่ยวในรูปแบบที่สองคือการท่องเที่ยวแบบแบ่งปัน คือการได้แบ่งปันความสุขให้กับทั้งคนและสัตว์ในชุมชนนั้น ผมจะทำงบประมาณมาแบบนี้ครับเพื่อเจาะตลาดกลุ่มนี้ เพราะอะไรครับ เพราะผมรู้จักการท่องเที่ยวมากกว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแบบแบ่งปันนี้ก็คือใช้สำหรับคนที่มีความพร้อมในการดำเนินชีวิตแล้วครับ คนกลุ่มนี้เขาไม่มีปัญหานะครับในการที่จะแบ่งปันสิ่งที่เขามีบ้างเนี่ยให้กับคนอื่น ความสุขในการเที่ยวของเขา คือการได้เห็นว่าเงินที่เขาจ่ายไปทุกบาททุกสตางค์ ไปถึงคนที่ลำบากมากกว่าเขา เงินที่เขาจ่ายไปไปถึงคนในชุมชน หลายๆคนในชุมชนไม่ใช่ไปกระจุกอยู่แค่กลุ่มนายทุนเจ้าของกิจการใหญ่ๆเพียงแค่บางกลุ่ม เงินของเขาที่เขาจ่ายไปจะไปถึงสิ่งมีชีวิตไปถึงคนไปถึงสัตว์ที่อยู่ในสังคมนั้นๆครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ยินดีจ่ายครับและยินดีจ่ายมากด้วยคนที่รู้จักการท่องเที่ยวดีเขาจะเอาไปลงทุนกับการท่องเที่ยวแบบออนไลน์ครับ ท่านเคยได้ยินคำว่าการท่องเที่ยวออนไลน์ไหมครับ มันคือการท่องเที่ยวแบบที่ว่า ท่านนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านท่านนั่งอยู่ที่รถไฟฟ้าท่านกำลังทานข้าวอยู่กับครอบครัว แต่ท่านก็มีความรู้สึกอิ่มเอมใจเหมือนได้มาเที่ยวด้วยตัวเองครับ เพราะเราจะเอาความสุขนั้นครับส่งตรงไปถึงคนทั่วโลกวิธีการก็คือนี่แหละครับผ่านมือถือที่อยู่ในมือทุกท่านในเวลานี้ครับ พื้นที่ไหนน่าสนใจนะครับ เราเข้าไปครับผลิตคอนเทนต์ดีๆผลิตเรื่องราวดีๆครับ ถ่ายทำออกมาให้น่าสนใจครับ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับท่าน เรามีคนเก่งๆเยอะมากครับที่ต้องตกงานในยุคในในตอนที่ยุคโควิดระบาดนะครับ เป็นการกระตุ้นให้คนทั่วโลกอยากมาเที่ยวเมืองไทยครับ ทันทีที่การเดินทางในโลกใบนี้กลับมาเป็นปกติได้ เขาจะกลับมาทันทีเลยครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เราสามารถช่วยคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เขาตกงานไปให้เขาได้กลับมามีงานทำครับการท่องเที่ยวแบบแบ่งปันนี้นะครับเหมาะสมกับยุคโควิดที่สุดครับเพราะลงทุนน้อยนะครับ แต่ได้รับผลตอบแทนที่เข้าถึงคนทั่วไปเข้าถึงสัตว์เข้าถึงสิ่งแวดล้อมได้มากกว่า พูดอย่างเดียวจะถือว่าจะหาว่าผมไม่รู้จริงครับ ผมยกตัวอย่างโครงการที่ผมเริ่มทำตั้งแต่มีการระบาดของโควิดนะครับท่านประธานตอนนั้นช้างตกงานหมดครับไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เจ้าของช้างครับเอาช้างกลับบ้านหมด ผมนะครับและและคุณแสงเดือนชัยเลิศประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับเราคิดกันว่าเราจะทำยังไงแก้ไขปัญหานี้ยังไงเพราะตอนนี้ช้างก็อดคนก็อดแล้วที่สำคัญอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะกลับมาแล้วสุดท้ายครับก็เลยออกมาเป็นโครงการ From Farm to Elephants นะครับเรามีชื่อไทยเก๋ๆครับว่าโครงการอาหารช้างสี่ภาค กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือการท่องเที่ยวแบบแบ่งปันครับ เพราะคนกลุ่มนี้เขามีจิตใจที่รักสัตว์เป็นทุนอยู่แล้วครับ เราเข้าไปพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกพืชพืชเชิงเดี่ยว คนกลุ่มนี้นะครับ เขาจำเป็นที่ต้องเผาหลังจากการเก็บเกี่ยวครับ เราเข้าไปคุยกับเขานะครับบอกขอแบ่งพื้นที่สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ว่าโครงการแบบนี้ มันไม่ใช่โครงการเล็กๆนะครับท่านท่านลองคิดดูว่าช้างบ้านประเทศไทยมีอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย เชือกนะครับ เฉลี่ยตีตัวเลขกลมๆแล้วเนี่ยช้างกินประมาณ สองร้อย กิโลต่อตัวต่อวันนะครับเราขอแบ่งพื้นที่บางส่วนเนี่ยมาปลูกพืชหญ้าอาหารช้างครับ ข้อดีก็คือหญ้าอาหารช้างนะครับปลูกครั้งเดียวครับ ตัดขายได้ถึงสี่ปีนะครับสำคัญคือไม่ต้องฉีดสารเคมี พี่น้องเกษตรกรก็ปลอดภัยนะครับ ที่สำคัญพอตัดแล้วนะครับ ก็สามารถ มันไม่ต้องเผา มันไม่ต้องมันก็จะไม่เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมานะครับ กระบวนการที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับท่านประธาน ตั้งแต่การเข้าไปคุยกับพี่น้องเกษตรกร การปลูกหญ้าอาหารช้างตลอดจนความสุข ที่จะเห็นคนและช้างได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เราถ่ายทำครับ ถ่ายทำเป็นขั้นเป็นตอนทั้งหมด แล้วคนที่จะเข้าไปดูนะครับท่านประธาน ไม่ใช่ใครอยากจะเข้าไปดูก็ไปดูได้นะครับ ท่านต้องสมัครเป็นสมาชิก คล้ายๆเหมือนกับ Netflix นั่นแหละครับ เห็นไหมครับว่าแบบนี้เราสามารถสร้างรายได้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกไปจนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับท่านประธาน ก็ต้องให้ความเห็นท่านประธานให้กับกรรมาธิการแบบนี้นะครับ ว่าการทำงบบูรณาการการท่องเที่ยวนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ ถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาการท่องเที่ยวในยุคโควิดได้ครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับท่าน